วีรกรรมสุดโต่งพี่ติ๊กวิจารณ์กกต.เจอวิจารณ์ยับ acting กินชาบู แข็งเป็นหิน พี่ติ๊กเจอกระแสวิจารณ์อย่างหนักหลังโพสต์แฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมคะทำให้ถูกทัวร์ลงยับว่าเป็นพระเอกของด้อมส้ม พี่ติ๊กถูกจวกยับหลังโพสต์คลิปกินชาบูครั้งแรกซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากโดยบอกว่าอย่าได้แปลกใจทำไมละครล่าสุดถึงเงียบเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับหิน เขาก็เล่นได้เป็นธรรมชาตินะเหมือนก้อนหินเลยกินชาบูครั้งแรกบอกว่าวัฒนายัง virgin อยู่ยังน่าเชื่อกว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะหลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยมีมติเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 38 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยซึ่งในขณะนั้นในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น แล้วก็เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปค่ะแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมก็ขึ้นอันดับ1ในเทรนด์ X จากนั้นประชาชนค่ะก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากรวมถึงคนดังในวงการบันเทิงนะคะอย่างพี่ติ๊กเจษฎาผลดีนักแสดงหนุ่มตัวพ่อก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นดังกล่าวผ่าน X ของพี่ติ๊กเองค่ะโดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่าแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมคะหลังจากนั้นในโลกออนไลน์ค่ะก็มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันเป็นจำนวนมากต่อมาค่ะเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 พี่ติ๊กเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน X อีกแล้วค่ะซึ่งมีการโพสต์ในทำนองที่ว่าชาวเน็ตเนี่ยต่างมองว่าตนเนี่ยโพสต์ข้อความเชื่อมโยงกับการเมืองโดยบอกว่าในความมืดไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติดคนนับล้านในรัศมีที่ไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้นแฮชแท็กยิ่งมืดยิ่งสว่างทำให้เกิดทัวร์ลงพี่ติ๊กอย่างหนักเลยค่ะเนื่องจากขณะนั้นเนี่ยกระแสของการเมืองเนี่ยกำลังร้อนระอุมากเลยทีเดียวหลังจากนั้นค่ะนักข่าวเนี่ยก็ได้มีการไปสอบถามถึงกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นต่างๆนะคะที่พี่ติ๊กเนี่ยได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลโดยนักข่าวค่ะก็ได้มีการถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีดราม่าใน X เนี่ยพี่ติ๊กรู้สึกยังไงบ้างซึ่งทางพี่ติ๊กค่ะก็ได้มีการตอบกลับว่าตนเนี่ยเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แหละแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ขอเรียกว่าทัวร์ลงดีกว่าเนื่องจากในคอมเมนต์น่ะก็มีแต่คอมเมนต์ที่ดีๆทั้งนั้นเลยแล้วตนเนี่ยก็คิดว่ามันนานาจิตตังเข้าใจคนจะสามารถตีความหมายแบบไหนก็ได้แต่ถ้าย้อนกลับไปอะค่ะตนเป็นคนชอบเข้าป่าอยู่แล้วชอบวิชาลูกเสือและด้วยความที่เรียนรอดอมาเนี่ยก็เลยนึกถึงยามค่ำคืนของแสงสว่างที่มันถูกจุดติดขึ้นมา เราจะสามารถมองเห็นในระยะไกลหลายกิโลเมตร ซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เขาเรียกว่าเหมือนคำคมอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง จากนั้นนักข่าวก็ได้มีการถามนะคะว่าพี่ติ๊กเนี่ยไม่ได้อินกับการเมืองใช่ไหม ซึ่งพี่ติ๊กเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับว่าอินในเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ผืนป่า จากนั้นนักข่าวค่ะก็ได้มีการพูดว่ามันคาบเกี่ยวกันพอดีกับสถานการณ์การเมืองในขณะนั้น ทีนี้เนี่ยพี่ติ๊กก็ได้มีการย้อนถามกลับนักข่าวนะคะว่าแล้วตีความว่ายังไงบ้าง จากนั้นนักข่าวก็ได้มีการบอกว่าคนเอาไปโยงเรื่องสีเรื่องของการเมือง พี่ติ๊กก็บอกว่าเรื่องของการโยงเนี่ยจะพูดแบบไหนก็แล้ว แต่มันสามารถโยงกันได้หมดครับ ถ้าพูดในเรื่องของความเป็นประชาชนคนหนึ่งในสังคมเนี่ยคิดว่าทุกคนสามารถที่จะพูดความคิดเห็นต่างๆได้ ต้องบอกว่าความรู้สึกของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันไป อยากจะให้มีโอกาสเปิดเสรีในการพูดเรื่องต่างๆ เพราะว่าตนเนี่ยมองว่ามันคือแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้สังคมแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ รวมทั้งองค์ภาพรวมต่างๆของเราขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีด้วยเหมือนกัน และอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจให้กว้างๆ เปิดโอกาสและมองเรื่องเหล่านี้ ว่าเราเนี่ยล้วนเป็นมนุษย์ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ตราบใดที่ผมคิดว่าถ้าเรายืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง และไม่ได้ทำอะไรผิด ตนคิดว่าไม่ต้องกลัวสิ่งใดบนโลกใบนี้เลย ต่อมาค่ะพี่ติ๊กเนี่ยก็ได้มีการโพสต์คลิปผ่านช่อง YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อตอนว่าเจ้าป่าเข้าเมือง EP 15 ซึ่งก็เป็นการทำคอนเทนต์ในลักษณะของการไปรับประทานชาบูเป็นครั้งแรก หลังจากที่คลิปดังกล่าวเนี่ยมีการเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์พี่ติ๊ก โดยบอกว่ารอดชีวิตจากการใช้ชีวิตในป่ามาก็หลายครั้ง แต่ acting การกินชาบูในครั้งแรกไม่รอด ทั้งแข่งในละครและทำคอนเทนต์ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยบอกว่าอย่าได้แปลกใจทำไมละครล่าสุดถึงเงียบ เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ หิน เขาก็เล่นได้เป็นธรรมชาตินะ เหมือนก้อนหินเลย กินชาบูครั้งแรก บอกว่าวัฒนายัง virgin อยู่ ยังน่าเชื่อถือกว่า ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนนะคะ ที่เราได้นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกัน ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลหรือว่าข่าวสารดีๆค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสถาบันทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ